สวัสดีครับ S ruby นะครับวันนี้ เดี๋ยววันนี้เราก็มาดูการคัดพลอยนะครับ อันนี้แม่ผมเอง
อืม
<laughs> สวัสดีจ้าหน่อย
สวัสดีจ้า
<laughs> เนี่ยก็มาดูการคัดพลอยนะ ก็จะเป็น พลอยเก่าเนาะที่ว่าเรา คัดออกไป รอบแรกๆเนาะก็จะมาเรียกว่าอะไรเหมือนมาลอกดูอีกทีหนึ่งว่า มีอันไหน ยังสีดีอยู่เราคัดหลุดคัดหลงไปอะไรเงี้ยครับ ก็ เราก็จะเอามาคัดใหม่ เพื่อดู มีสีสวยๆ ที่เราคัดหลุดไปก็เอามาทำได้นะครับ ดู ก็จะมีพลอยทุกอย่างเลยครับปนกัน ทั้งพลอยโกนพลอย ตัดพลอยแต่ง พลอยก้อน มีทุกพลอย <laughs> เป็นแบบนี้ อันนี้ พลอยแต่ง นี่มีคนมาด้วย ที่บ้านเลี้ยงสุนัขนะครับ นี่นั่งคัด นี่มืออาชีพนะครับเนี่ยผมซูมให้ดู เดี๋ยววันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายนะครับแม่ <laughs> เดี๋ยววันหลังให้ถ่ายคลิปให้ดูใหม่ จะบอกไว้ทำไมคลิปวันนี้สั้นจัง <laughs> บ๊ายบายไปแล้วนะครับ